มีคนเมาโค้กด้วย พาเด็กๆมาเล่นน้ำแต่พลาดอย่างหนึ่งหมามาด้วยได้ เสียดายมากเลยแล้วน่าจะ เอามาไม่ได้ไงคะก็เลยไม่ได้เอามา จะให้ดูบรรยากาศอะไรนะคะ ให้ดูบรรยากาศไปเดี๋ยวเราจะไปนั่งกิน
นักร้อง
วันนี้ก็เป็นวันของครอบครัว
เพราะว่าร้องเพลงได้นะ
นักร้องก็ อารมณ์บ่จอยอยากร้องเพลงแต่ร้องไม่ได้ก็เลยบำบัดด้วยการกินกินและก็กิน แล้วชุดนางก็เป็นอะไรที่ไม่เข้าพวก คนอื่นก็ใส่ชุดพร้อมเล่นน้ำ มีเรือด้วยมีเรือด้วย อันนี้จะให้ชมบรรยากาศนะคะชมเฉยๆ คือเหมือนสภาพไม่พร้อมเรือก็ดับ วันนี้เราก็จะมีสาวสวยประจำหมู่บ้านมาด้วยนะคะ พี่ของแบ็กกี้กับไอวี่เอ้ยไม่ใช่ อ๋อเชือกพันสายไอ้นะ เอาอันนั้นบลูทูธเมาส์เนาะ ไอโฟนก็ไอโฟนท้อจมน้ำก็ไปคือกัน นักร้องประจำครอบครัวก็นั่งรอครับนั่งรอร้องเพลงครับ เพราะว่าเครื่องเสียงมีปัญหาหน่อยนึง ตอนนี้เขากำลังจะไปเอามาเปลี่ยนให้ แถวบ้านดีอย่างหนึ่งนะคะไม่ต้องไปไกลก็ยังมีที่ให้ล่องแพมีเยอะด้วยล่ะ กำลังคิดอยู่ว่าจะต่อเวลาครึ่งกลางวันดีอีกไหม เพราะว่าเขาบอกว่าให้เอาหมามาด้วยได้เราพลาดตรงที่เราไม่ได้สอบถามข้อมูล ไม่เสียดายเลยคิดถึงเด็กๆเลย แต่ก็คุยกันไว้ว่าเดี๋ยว อู้เสียงห้องน้ำไหม แต่ก็คุยกันไว้ว่าเดี๋ยวมารอบหน้าจะเอาเด็กๆมาด้วยแต่เขาไม่ให้ลงน้ำนะคะไม่เป็นไรเอาอยู่บนแพนี่แหละ เราไปไหนเด็กๆก็ต้องได้ไปด้วย ไว้วันหยุดปีหน้าเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบละกัน บรรยากาศก็ดีแล้วถัดจากตรงนี้ไป ก็จะเป็นวัดพระธาตุที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพระธาตุกัน ภาคบ่ายออกจากที่นี่ไป วันหยุดก็จะผ่อนคลายกับครอบครัวประมาณนี้ค่ะ มีโอกาสก็จะแวะเที่ยวบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จกันก็จะลงเล่นน้ำตรงนี้
เพิ่นสิเอาหยังมาเปลี่ยนให้หรอ
แล้วเราก็จะมีนางแบบแบบไหน
เดี๋ยวเอาคนยาวลำโพงไปเลยเต๋อ
มาด้วย คือนักร้องเราเดือดร้อนมากค่ะ คนนึงก็จะมาชอบถ่ายรูป อีกคนนึงก็จะมาเล่นน้ำ คนนึงเป้าหมายก็คือร้องคาราโอเกะ ปากไม่แดงแรงไม่มีนะลูก เราต้องปากแดงแรงจึงจะได้เยอะๆ
ก็บ่รู้เห็นมันเขียนว่า20กับ50
ก็บอกเอากล่องเล็กเพราะว่าอากาศมันเย็น
เย็นเลย
น้ำเย็น
ไม่เย็นสนาม
จ้ะ น้ำไม่เย็นใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือสุดหล่อประจำบ้านไปลงเล่นน้ำไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งรอบ
ถ้ามีเวลารอบบ่ายอาจจะลง
ไม่บ่ายเราจะอยู่ถึงเที่ยงเที่ยงแล้วเราก็จะไปไหว้พระต่อ
ครับ เจอกันที่พระธาตุชัยภูมิครับ
เดี๋ยวไปกัน อันนี้ส้มตำสั่งมาแล้วก็ยังไม่ได้กิน คือจะเซลฟี่ต้องสวยกันค่ะ ไม่สวยไม่ได้ ตอนนี้เรือเครื่องเสียงก็มาปล่อยมาเปลี่ยนให้เราแล้ว แล้วก็เป็นครอบครัวเล็กๆแค่นี้ค่ะ มาเที่ยวบ้างตามโอกาส เอ้า อยากสวย เอาละครับเครื่องเสียง เอ้า พอเราแพลนว่าจะมาเที่ยวมาเล่นน้ำ มีบางคนไม่เห็นด้วย ไปเฮ็ดหยังพะนะ พอบอกว่าไปร้องคาราโอเกะแต่งตัวหล่อเลยครับ <laughs> มาก่อนเพื่อนเลยครับ ยึดไมค์เลยครับ คนหนึ่งสายกิน คนหนึ่งสายเซลฟี่ คนหนึ่งสายอัพ TikTok เราก็เลยลงตัวกันไม่มีการแย่งกันเกิดขึ้น วูดดี้ไม่แกะปลากระพงให้พ่อกินนะลูก โอ้ ยิ้มแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ยิ้มแล้วครับ จะได้ร้องเพลงยิ้มแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
อารมณ์ดีเลยครับ
นี่เชื่อไหมครับเชื่อไหมครับ
ไวไฟคือเชื่อมบ่ได้เลยติคะนี่
ไม่ไปรถไฟโค้งมันสายขาด
อ๋อทำสายขาด
ไปยังไม่มาต่ออยู่
เออ ร้อยวันพันกว่าเรื่องละเฮาอะไม่เป็นไรจ้า ใช้เน็ตตัวเองจ้า ไอ้นี่นี่ถึงเที่ยงหรือบ่ายโมงค่ะ บ่ายโมงปุ๊บคือขึ้น เขามาเรือมาลากเองกันวะคะ โอเค
เรื่องการตัวกับตัวเลยครับผมบอกอะไรต่อ
ก็เหมือนเดิม
ครับครับ
ถ้าต่อนะไปเอาหมาเลยกลับบ้านไปเอาหมาเลย อยากพาเด็กๆมาเที่ยวด้วย ไว้มารอบหน้าเดี๋ยว ก็ไม่ไกลจากบ้านมาประมาณสัก40 กิโล ไปแล้ว เขามีพี่จองคันแล่น ที่ไปรีวิวการเล่นน้ำเราก็พี่จอง
The Bluetooth device is connected successfully.
แลน คันแลน
1 2 3 4
คือถ้าจะมีคนร้องเพลงเนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมนี่
1 2 3 3
อีก3 ชั่วโมงคุณพระราวุธร้องไป
ลองนะ ก็สี่แล้วมันจะติดบอก
เคยอกหัก
อันยัง
สองหนึ่งโอเค หนึ่งสองสาม สามสองหนึ่ง
ต้อง เอา อกหักคนรักเขา ก้าวก่อนหาเจ้าเจอ
เดี๋ยวขออนุญาต เล่นน้ำกันนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้ก่อนขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมกันเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่